สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดูตัวของที่ trading เนี่ย อันเนี้ย เรา เหมือนผมเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้าไอ้คลิปเรื่องที่คนรู้อะว่าเกี่ยวกับระบบเทรดการ เข้าไปเทรดของกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวของ แบบราคาแบบตัวละคร shiny ที่แบบน่าซื้ออะราคาประมาณเนี้ยเป็น value ที่ผม ดูจากแบบว่าที่เขาขายกันนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ทำเป็นตารางให้ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วแล้วเดี๋ยว ผมว่างเนี่ยผมจะทำตารางให้ คือในเทรดเนี่ยมันก็จะมีคนเข้ามาตั้งขายตัวละคร กันเลยนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาดูเกมเนี้ยก็เวลาดูตัวละครเนี่ย ตัวที่เป็น EVO แล้วเนี่ยจะมีดาวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นดูจากชื่อก็ได้เวลาเอาไปชี้เนี่ย มันจะต้องมีดาวขึ้นอยู่ข้างหน้าก็คือเป็นตัวที่ EVO แล้ว นะครับ ทีนี้ตัว mythic เนี่ยที่สามารถเอามาตั้งขายได้เนี่ย อย่างแรกก็คือต้องเป็นตัว mythic ที่เป็นระดับ shiny ผมเอากราฟให้เพื่อนผมไปแล้ว ใช่ครับต้องเป็น mythic shiny แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น mythic limited ก็คือ patch หนึ่งที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีตัวของ คาตาคุริตัวนี้แล้วก็ตัวของ ไอตัวนี้ครับ คนก็จะมาตั้งขายของนะครับ แต่ว่า ตัวระดับเนี่ยระดับอย่างเงี้ย rare epic อะไรเงี้ยส่วนมากเขาไม่ซื้อกันหรอกครับ ตัว legend เนี่ยพอมีบ้างถ้าแบบเป็นตัวแบบตัวหลักๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็น shiny แล้วเขาอยากได้ cosmetic หรือว่ามันเป็น บอจิที่แบบติด buff ไมดัสหรือว่าเป็นบูมาติด buff ไมดัสอันนี้ก็น่าจะขายออกนะครับ ทีเนี้ยสมมติแบบเรามาถึงตลาดตรงนี้แล้วมันร้างมากเลยมันมีคนขายที่เดียวอย่างเงี้ย เราจะทำไงดี เราก็จะมี warp ไปตรงนี้ได้คือเลือกเซิร์ฟได้เนี่ย มันจะมีระบบแบบค้างๆบ้างนะครับ ที่แบบกดไปมันก็จะไม่จอยก็ลองกดหาเซิร์ฟไล่ๆไปครับ เดี๋ยวมันจะจอยให้เองครับ มาแต่ผมก็อยู่เซิร์ฟนี้แล้วเซิร์ฟแรกผมเข้ามาผมจะมาดูตัวของนัตสึตัวนี้ ตัวนี้เป็นนัตสึที่ EVO แล้วนะครับ buff โอ้ buff ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าพอมัน EVO แล้วเนี่ย stat เห็นไหมครับ stat ค่อนข้างแย่เลยครับ การ EVO เนี่ยจะทำให้ stat ของเราดีขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ จากก่อนที่เรา EVO เนี่ยแล้วถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือเขาอ่ะไม่ได้ทำ stat ล่วงหน้าไว้เลยแล้วเขา EVO ปุ๊บมันก็ได้ B B บวก C เงี้ยซึ่ง stat เนี่ยห่วยมากอันเนี้ย ต้องควรจะ A A บวกแล้วก็ S ประมาณนี้คือ stat ที่ดีสำหรับเกมนี้นะครับ มันทำไม่ยากครับ stat ก็ เก็บ kill แล้วก็มา roll นะครับยังไงก็ได้แล้วครับ ทีนี้เป็นเวล 49 เนี่ย 30,000 เนี่ย ผมว่าถ้าคนอยากได้ cosmetic ก็อาจจะซื้อผมเทียบเนี่ยจากดูจาก stat แล้วสัก 27,000 25,000ถึง27,000อันนี้น่าจะขายออกครับ มาเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟอื่นกันเลย เนี่ย ผม มักจะเลือกหาเซิร์ฟคนเยอะๆที่ เซิร์ฟอเมริกาเนี่ยจะมีคนเพื่อนผมบอกว่าจะตั้งขายของแบบ น่าสนใจเยอะครับ เป็นของแบบตัว secret ตัวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไหนไหมผมจอยแล้วมันไม่ติด ผมก็จะ ลองกดออกไปเรื่อยๆ7คนผมไม่กล้าเข้าไปดูหรอกครับมันบางทีเข้าไปก็ไม่มีคนตั้งขายเป็นคน AFK ไม่ก็เทรดของกันเฉยๆมาของเข้าได้แหละ ตอนนี้เราอยู่กันอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีคนตั้งขายของเยอะเลยโอ้ม็อบเวล50 buff Requiem 59,000โอ้เขาขายของเยอะเลยนะเนี่ย ทีเนี้ยม็อบตัวนี้มัน Requiem ครับ buff ค่อนข้างออกยากนะครับ evo แล้วนะครับเวลตันนะครับเราดู stat กันหน่อย stat เป็น A บวก S แล้วก็ B นะครับแต่ดีแล้วเนี่ยถือว่าดีมากครับแต่ว่าทีเนี้ยตัวละครม็อบแบบเขาค่อนข้างจะมองว่า damage มันไม่ได้เก่งแบบเทียบเท่ากับตัวอื่นนะครับก็คือเป็นแบบตัวระดับ mythic ที่แบบว่าตกๆเลยครับคนไม่ค่อยคิดว่ามันจะมี value เยอะแล้วก็คนเนี่ยครับ คนเปิดค่อนข้างน้อยนะมีแค่13,000นักสืบเมื่อกี้มีคนเปิดตั้ง47,000ก็คือตัวมันไม่ค่อยเก่งนะครับถึงมันมี buff Requiem แล้ว แต่ผมว่าตัว mythic ที่มี buff ผมไม่รู้นะ buff Requiem มันดึงได้ขนาดไหนแต่ว่า buff ออไมเนี่ยดึงได้มากผมไปเปิดให้เพื่อนมาได้ซาสึเกะออไมก็เพื่อนบอกว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับ โอเคเซิร์ฟนี้น่าจะมีแค่นี้เราไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยโอ้ เรามาดูตรงนี้ก่อนฮาคาริ เวล1ไม่ EVO ขาย190,000มันดีตรงที่ว่ามันไม่ EVO นะครับ buff นี้โอเคเลยครับกลางๆนะครับการที่มันยังไม่ EVO เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีมูลค่าในการที่แบบว่าเราสามารถเอาไปปั้นต่อได้มากกว่าตัวที่มัน EVO มาแล้วเพราะว่าเราจะไม่ได้การเลื่อน stat แบบการจากการ EVO ที่มันเลื่อนขั้นให้190,000เนี่ยผมเคยเจอฮาคาริที่ประมาณ140,000นะฮะ140,000 150,000ผมรู้สึกว่าอันนี้ขายค่อนข้างแพงนะครับ190,000แต่ก็ แล้วแต่นะครับปริมาณตัวละครมันค่อนข้างน้อยนะครับโอ้ตรงนี้มีตัวดีๆขายเต็มเลย วัจจิ Requiem นะครับ อย่าไปยุ่งครับมาครับ แอนคิงนะครับโซนิก แอนคิงโซนิก shiny เนี่ย cosmetic เนี่ย โอ้ ให้ผมพูดกันดิ โอเคเราลืมไป มา สุคุนะอีโวแล้ว shiny นะครับ อันนี้เป็น buff ฮันนะครับอ้วนนี่ stat โอเคเลย ประมาณนี้นะครับ stat ถ้าอยากซื้อให้ดู stat ประมาณนี้ไหมครับให้เป็น A นะครับอย่างต่ำต้อง A นะครับ เฮ้ย ให้พูดก่อน <laughs> จำราคาไม่ได้มา ซาสึเกะ shiny ประมาณราคา30,000 stat อันนี้ยังไม่ EVO นะครับก็บอกไปก่อนหน้าแล้วว่าไม่ EVO ไปทำ stat ง่าย <laughs> ให้พูดก่อนขอพูดก่อน ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่ใครเนี่ยโอ้ โอเค อันนี้ EVO แล้วนะครับแต่ว่ามีทั้ง C บวกแล้วก็ B บวกนะครับก็ค่อนข้างแย่นะครับขาย 38,000 ครับเมื่อกี้เหมือนราคาน่าจะขายถูกกว่าด้วย ก็ไม่คุ้มครับ ส่วนแต่สุคุนะเนี่ยราคามันจะแพงกว่าไอตัวมดตัวอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย ผมเจอประมาณ 50,000 ซะส่วนใหญ่ 40,000 50,000 ประมาณเนี่ย 55,000 เคยเห็นอยู่ แต่ว่าอันนี้ถ้าแต่ไม่ค่อยดี 38,000 ก็ประมาณนี้ก็สมเหตุสมผลอยู่ครับ มา โอ้ฟรีเดนตัวนี้คนให้ คนอยากได้เยอะมาก เพราะว่า cosmetic ก็สวยด้วยเอฟเฟกต์ สวยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ EVO แล้ว damage เป็น C ลบเนี่ย อันนี้เป็น B บวก ราคาเท่าไหร่120,000เหรอ สัก 70,000ถึง100,000น่าจะเป็นราคาที่น่าซื้อนะครับ ถ้า stat ประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครนี้มัน แล้วแต่คนอวยครับ ส่วนใหญ่คนเขาจะอวยตัวละครนี้กันเยอะ เพราะว่าเขาชอบมาจาก anime อยู่แล้ว มันก็เลยจะแบบตั้ง value ที่แบบว่าสูงแบบตามความเก่งก็เก่งนะครับฟรีเดนเก่งด้วยอยู่เป็นตัว meta เลย buff Requiem ด้วย ไม่แปลกใจครับ ราคาจะดีขึ้น เพราะว่านอกจากจะดูตัวละครเนี่ยเราต้องดูด้วยของ buff ด้วยครับ เพราะเกมนี้มันขายแล้ว buff มันติดไปด้วย ต่อมานะครับ โอ้ โอเคครับ เรามีของน่าสนใจแล้วครับ กราฟ Shiny Evo แล้ว buff Almighty นะครับ buff 0.1%นะครับ ออกยากนะครับ ทีเนี้ย มัน Evo แล้ว แต่คุณเห็น stat ไหม stat จริงๆมันก็พอแก้ได้อยู่แหละ ก็ประมาณว่าเอาไปลงเก็บ 100%แล้วก็รีหนึ่งครั้ง ถ้าโชคดีหน่อยก็น่าจะได้สัก A A A อะไร A สามช่องนะครับ แต่ว่ามันดันไป S ค่อนข้างยากนะครับ เปลืองของนะครับ 300,000เนี่ยผมว่า มันเป็นตัว meta ด้วยสิ สัก ผมว่ามันเกินอ่ะ ถ้าตัวออไม้เนี่ย ผมมองว่ายังไงมันก็เกิน200,000อยู่แหละ200,000เพชรเนี่ยยังไงเกินอยู่แหละตัว Almighty เนี่ย แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องไปดูต่อว่าเป็นตัวระดับแบบ เป็นตัว meta หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ทีเนี้ย stat มันเวลไม่ตัน stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สัก200,000กราฟเก่งด้วย250,000 up นะครับ ถึง ผมว่าถ้าจะ300,000 stat น่าจะต้องดีกว่านี้นะครับ250,000 up ก็โอเคแล้วครับ เหมือนจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาถอนของกันออกไปเต็มเลยนะครับ น่าจะพูดไม่ทันอ้อมีวัจิด้วย วัจินะครับ ตัว legend ที่คนจะซื้อกันครับ ก็คือวัจินะครับที่มี buff ตัวนี้ไมดัทัสนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้เงินต่อราวนะครับ ประมาณ 30,000นะครับเคยเจออยู่30,000 39,000ก็โอเคนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าช่วงเวลาไหนเราจะมาเจอไม่เจอนะครับ39,000ก็ยังจับต้องนะครับ เพิ่มมาแค่9,000ก็ซื้อได้ครับ ราคานี้41,000สุคุนะยังไม่ EVO ถ้ายังไม่ EVO อยากจะตั้งราคาให้สูงเนี่ยก็คือไปทำเวลให้60นะครับ ราคาก็น่าจะ คนอยากซื้อเยอะนะครับ buff ก็กลางๆนะครับ สัก41,000ก็โอเคครับสุคุนะมันเก่งนะครับ40,000นะครับ ประมาณนี้ up มา1,500ยอมจ่ายได้อยู่ครับ นี่เราเจอ ฮาคาริแล้วอันนี้เป็นฮาคาริ EVO เหมือนกับก่อนหน้านี้ stat ดีกว่านิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยปั้น stat กันนะเวล60ครับ buff Sonic ด้วยถูกกว่าอันนั้นนะฮะ โอ้ อันนี้45,000 buff Swiftness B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  แต่นี่ Evo แล้วไง แล้วก็มีโอกราฟให้เปรียบเทียบเยอะเลย อันนี้กราฟไม่ Evo ทั้งนั้นเลยครับ 44,000 42,000 42,000 ผมว่าโอเคเลย ราคานี้โอเคเลย มันยังไม่ Evo ไง เราเอาไปเล่นกับมันได้เยอะ ซื้อ 44,000 ครับ ยอมจ่าย 2,000 เพชรนะครับ เพิ่ม EXP ให้มันหน่อย เวลมันเปลืองของนะครับ เราอยากทำหลายตัวด้วยสำหรับผมนะ โอ้ Skull Paladin ขายเท่าไหร่ 39,000 เวล 45 เพื่อนผมได้ Skull Paladin Evo แล้ว stat ค่อนข้างโอเคอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ เวลตันด้วย ไม่เสียไม่ตันประมาณ 56 อันนี้ถือว่า แล้วแต่ range มันอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่น่าเกิน 35,000 เอ้ย 40,000 แล้วกัน ผมตั้งไว้สี่ไม่เกิน 40,000หรอกครับ Skull Paladin ซาสึเกะก็ประมาณนะครับ ไม่เกิน 40,000 มดด้วย โอ้ อันนี้ buff ฮันนะครับ ไม่ใช่ buff ฮัน buff บูอายนะครับเพิ่มระยะนะครับ Evo นะครับ stat แย่มากครับ แต่ว่าคนชอบเยอะนะครับชินอนครับ ช่วงนี้ขายค่อนข้างออกง่ายเลย มีอะไรขายอีกไหม โอ้นัตสึอีกแล้ว ตัวเดิมป่ะเนี่ยสุกุนะจะแพงกว่านัตสึนะครับ ถ้าที่ผมดูมา ที่เขาขายกันนะ ไปครับ หมดนะครับ ไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าครับ โอ้ นั่นไง Skull Paladin ใช่ไหม49,000 buff 2 buff stat Evo แล้ว stat โอ้ มี S 1ช่อง ล็อก 2 อันล่างนะครับ ดีนะครับ แล้วก็สุ่มอันบนให้ได้ A นะครับ อันนี้ก็โอเค โอ้ เป็นนี่ด้วย เป็น buff cri 30 crit dam 30 แล้วก็ crit chance 30 แล้วก็บวก damage อีก อันนี้ดีนะครับ อันนี้เจ๋งเลยครับ 49,000 น่าซื้ออยู่ครับ ฝั่งนู้นมีของขายไหม ไม่มีได้เปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้ว เซิร์ฟค่อนข้างแบบนี้นะครับ ก็เวลามาหาของเนี่ยก็คือเราต้องสุ่มเซิร์ฟหาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ อันนี้โอเคเลยครับ มี S ก็โอเคเลย B ก็เอาไปเปลี่ยนได้นิดหน่อย อันนี้อันเดิมนี่ ผมต้องดูอันนี้ โอเคครับ อันนี้เขาเรียก stat แย่นะครับเมื่อกี้ดีครับ กราฟ Evo แล้ว Precision ด้วย เปลี่ยนแค่ข้างหัวข้างบนนะครับ ดีเลยเท่าไหร่ 55,000 ถูกนะเนี่ย ประมาณนี้โอเคเลย ราคานี้แบบราคากราฟเลยครับ ผมเห็นตัวอย่างก็ขายราคานี้แหละ 55,000 buff ดีด้วย ผมพูดอย่างนี้เล่นใหม่จะน้อยใจป่ะเนี่ย เขาเอาตัวแบบตัว rare ตัวไอ้นี่มาขาย แต่ว่าต้องเข้าใจนะครับ มันแบบมันคนได้เยอะครับ ราคามันเลยจะขายไม่ค่อยออก เพราะแบบคนก็คิดแบบเนี้ยว่า ยังไงเดี๋ยวก็เปิดได้นะครับ พวกตัว rare ตัว epic อ่ะ มาครับ มีโอ้ Requiem ทุคุนะ buff S ข้างล่างล็อกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็สุ่มสองอันข้างล่าง โอเคเลย 85,000สำหรับ Requiem เหรอ ผมว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลนะ แต่ว่าเราบางทีเราคุยต่อรองได้ครับ พิมพ์แชทคุยกับเจ้าของได้เลยว่า ถ้าอยากให้ของออกตอนนี้เราแบบลองต่อราคาดูครับแบบ80,000ได้ไหมอะไรเงี้ย78,000อะไรเงี้ยต่อได้นะครับ มันของคนขายนะครับ มันไม่ใช่ของแบบของตั้งขายแบบของเซิร์ฟนะครับ เป็น ทำไมถึงขาย100,000ลงได้นะเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คนเขาจะไม่ค่อยซื้อครับ ถ้าตั้ง overprice เกินไป ไม่น่าเจอฮาคาริเร็วๆนี้แล้วครับ ซองจินบูด้วย ผมจะ บอก range ราคาเลยกัน ถ้ารออีกหน่อยนะครับ patch ต่อไปเนี่ยราคาว่าตกลงแล้วเพราะมีตัวใหม่ๆมา เพราะว่าตัวนั้นมันก็เป็นตัว secret ที่อยู่ในตู้ standard อยู่แล้ว เปิดเดี๋ยวก็ได้ครับ คนได้ค่อนข้างเยอะแล้ว ราคาน่าซื้อเนี่ยก็คือตั้งแต่100,000อะถึงประมาณ 150,000อันนี้คือแบบราคาดีมากครับ ก็คือเจอก็ซื้อเลยนะครับ 120,000เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอ โชคดีมากๆครับจะเจอพวก120,000ครับ100,000ผมยังไม่ค่อยเห็นเลย120,000เลยครับ ประมาณเนี้ยถือว่าเป็นราคาน่า เก็บมากนะครับ ตัว Secret เพราะว่า เปิดเองคงจะไม่ออกหรอกครับ ถ้าไม่ได้ยัด buff ยัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมเพชรมาเยอะ เนี่ยครับ ยัด buff ตัวนี้ได้ buff luck buff super luck นะครับ แต่ว่าใช้ super luck อันเดียวมันไม่ อันนี้เหมือนว่ามันไม่ได้ stack กันนะครับ ที่ผมได้ยินมา ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการดู value ตัวละคร trade นะครับอ้อ เดี๋ยวก่อนฮาคาริใช่ฮาคาริฮาคาริจะถูกกว่าซองจินบูนะครับ ก็ราคาแต่ก็ราคาใกล้ๆกันนะครับ แต่ฮาคาริจะถูกกว่า เดี๋ยวตอนที่ไอ้นี่ trade ได้ไอ้พวกนะครับตัว limited trade ได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดทีว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แต่ว่าวันแรกเนี่ยราคาน่าจะค่อนข้างสูงอยู่เลย แล้วก็แบร์คิงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นตัวจาก raid นะครับ ก็ลงเก็บ shard อันนี้ ใช่อันนี้ เอาไปแลกได้นะครับ มันจะมีร้านค้ามันจะสุ่มด้วยนะครับ ใน raid ตอนนี้มันยังเปิดอยู่ไหมนะอ๋อ น่าเวลานี้ยังไม่เปิดนะครับ น่าจะยังไม่เปิด ก็มันจะสุ่มขายนะครับ ก็บางทีมันจะขาย1,500ขาย1,800ถ้าไม่ลดราคาเลยก็ขาย2,000ก็เก็บไว้นะครับ รอดูคิดว่าราคาไหน กลัวแบบจะถูกกว่านี้ ผมเคยเจอถูกสุดก็1,500 1,400ก็เจอมาแล้ว ก็เตรียมซื้อได้เลยครับ นี่ครับ มีคนส่ง trade มาครับ เรามาเช็คของเลยครับวัยรุ่นอยากขายอะไร ผมมีแล้วดิ ทีเนี้ยมันก็นะครับ มัน trade ตัว reroll ได้ trade ไอ้ลูกเต๋าได้ trade ดาวได้หมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับวัยรุ่นไม่เอาครับ ไป เรากลับไป ที่เดิมของเรานะครับraid ยังไม่เปิดจริงด้วยก็ ถ้าอยากหาเพชรง่ายๆนะครับ ผมเห็นใน Discord เขาก็มี หาพวกของ Evo ดาวเงี้ยครับเขาก็มานั่งหากัน ว่าแลกกับเพชรได้ไหม ก็มีตั้งราคาขายในกลุ่ม Discord เลยนะครับ ก็ลองหาดูได้นะครับใน Discord แต่ว่า บางทีเนี่ยมันจะคุยค่อนข้างยากนะครับ ก็ง่ายๆก็มาดูในตลาดโลกตรงนี้ครับ ไปดูใน trading นะครับ ถ้าเจออะไรถูกใจก็เตรียมเพชรแล้วก็ซื้อไปเลยนะครับ เปิดตอนนี้ก็ถ้าดวงไม่ดีก็เปิดไม่ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว value trade นะครับ แล้วก็ระบบการซื้อขายราคาน่าซื้อนะว่าซื้ออันไหนถึง จะคุ้มเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ